สวัสดีครับอยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองนะวันนี้ มีรถที่น่าสนใจหนึ่งคันนะครับเป็นกระบะ4ประตู นะเป็น4ประตูตัวเตี้ยแหละรถใช้งานนะครับหรือว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับตัวนี้เป็น รีโวนะครับปี16นะก็โฉมแรกนะครับ รีโวปี16โฉมแรกก็เป็นตัว 2.4 นะเป็น 2.4e ตัวนี้มันใส่แคลรี่บอยมาให้ด้วย นะครับ เป็นรถ4ประตูแล้วก็มีหลังคาแคลรี่บอยติดตั้งมาให้ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ นะปี16นะครับ ปี16เปิดที่ราคา 450,000 บาท ราคาก็น่าฟัง นะครับไม่แพงมาก นะได้4ประตูด้วย นะแล้วก็เป็นกระบะด้วยนะครับแล้วก็มีหลังคาแคลรี่บอยด้วยนะครับ ไม่ใช้งานมาแล้ว120,000นะ 450,000ผมว่าน่าใช้นะครับรถประมาณนี้นะครับนะสภาพเดิมๆ ยางก็ยังดอกเต็มๆอยู่นะเป็นของกุเจียทั้ง4เส้น นะสภาพนี้นะพร้อมใช้นะครับพร้อมใช้คือตัว E เนี่ยมันเป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัว E เป็นตัวรองท็อป ตัวนี้ก็เป็นรถใช้งานแหละนะครับ มีแคลรี่บอย นี่ก็มีล็อกมีอะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วภายในมันก็มีไอ้นี่ด้วยนะ แม็กไลเนอร์ให้ นะครับ คือ ไม่ได้ทะลุนะครับเป็นในส่วนของใครของมัน นะกระจกตัวนี้นะส่วนใครส่วนมันเลยไม่ได้ทะลุเปิดเข้าไปนะแต่ถ้าหากโดยสารก็ได้นะครับ เปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดฝาท้ายเอาหรือว่าจะใส่บรรทุกสัมภาระใส่สิ่งของอะไรที่มัน เป็นทรัพย์สินของเราก็ได้นะครับ ล็อกไว้ก็เดินทางไกลนะครับเข้าปั๊มเข้าอะไรก็จอดล็อกไว้ก็ไม่ต้องกลัวหายนะครับหรือว่าจอดในที่ โล่งแจ้งนะครับ เวลาไปซื้อของซื้ออะไร ก็เอาของใส่แล้วก็ล็อกไว้ก็ปลอดภัยขึ้นนะครับประโยชน์ของมันก็เยอะนะครับราคามันก็ค่อนข้างแพงนะตัวนี้ติดใหม่ๆก็ เกือบ 40,000 ได้นะครับ นะเกือบ 40,000 มีแล้วนะครับไอตัวแคลรี่บอยตัวนี้นะครับ ขึ้นชื่อแล้วนะครับหลายๆท่านก็จะรู้จักใน ยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ นะกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้ ภายในก็ดูดีนะครับสะอาดสะอ้าน มันเป็นรถตัวปกติตัวเขาเรียกว่าตัวเตี้ยแหละนะครับตัวธรรมดา นะถ้าเป็นรถครอบครัวก็ถ้าผู้สูงอายุนี่ก็ขึ้นง่ายนะครับขึ้นง่ายหรือว่าส่งลูกไปโรงเรียนนี่ก็ขึ้นลงสะดวก นะครับเข้าออกสะดวกนะนั่งกันได้หลายคน นะ2+3ได้สบายนะครับ2+3ได้สบายอันนี้คือความสบายเลยนะ2+3นะครับหลังคาด้านบนนี่สะอาดสะอ้านนะ มานะครับ เนี่ย นะกระจกไฟฟ้า4บานนะครับรถสมัยใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับล็อกกระจก central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าให้ดูเลขไมล์กันก่อน นะครับพวงมาลัยหุ้มยูเทนนะครับปรับสูงต่ำได้แล้วก็เป็น multifunction control ในเรื่องของวิทยุ CD MP3 FM AM นะเนี่ย จอตรงนี้นะครับ ดูเลขไมล์ นะครับ <coughs> ไมล์120,000นะครับเนี่ยดูชัดๆเลย นะไมล์แท้นะครับ นะ แอร์ก็เย็นนะครับโตโยต้าไม่ต้องห่วงนะครับแอร์เย็นมากนะคันนี้ช่วงลงช่วงล่างดีนะ ผมชอบนะครับในการขับเกียร์ manual ตัวนี้นะของโตโยต้าเนี่ยมัน smooth นะครับคลัตช์มันไม่ได้แบบเบามากไม่ได้แบบแข็งมากมันพอดี นะครับอันนี้กำลังพอดีเลย นะ อาจจะเป็นบางคันก็ได้แต่คันนี้ผมว่าสอบผ่านนะครับโครงสร้างเดิมๆ นะครับ 450,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 อันนี้ฟรีดาวน์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย นะ ดอกเบี้ยนี้ชนกับรถป้ายแดงเลยนะครับ 2.79 นะ เนี่ยฝาเดิมๆนะฝาค่อนข้างหนักนะครับของโตโยต้านะครับ ผมก็หลังไม่ค่อยดีด้วยไม่อยากยกนานนะครับ นะก็ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างก็แล้วกันนะครับโครงสร้างรับประกันไปเลยนะครับเดิมนะเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีย้อยไม่มีเยิ้มนะครับ นะ รถเดิมๆใครที่ชอบรถเดิมๆสวยๆราคาไม่แพง มานะครับคันนี้รอนะรอเจ้าของอยู่ 450,000 นะครับถือว่า ได้รถขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลย 0961499985 นะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ